ธรรมะบำบัด ตอน อานิสงส์การถวายทาน การถวายข้าวใหม่ การถวายรองเท้า อานิสงส์การถวายข้าวใหม่ ในสมัยพระปทุมมุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า มีชาวนาผู้ใจบุญท่านหนึ่ง ได้ฟังธรรมจากพระบรมศาสดาแล้ว ก็อยากถวายข้าวสารใหม่ ที่ตัวเองได้เก็บเกี่ยวกับมือแด่พระพุทธองค์ พระองค์ทรงทราบความตั้งใจของชาวนาแล้ว จึงตรัสสัมโมทนียกถา เพื่อเพิ่มพูนศรัทธาว่า ชื่อว่าสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติตรง มีปัญญา และศีล มีจิตมั่นคง ทานที่ถวายใส่ในสงฆ์ย่อมมีผลมาก ดังนั้นบุคคลควรจะถวายทานแด่สงฆ์ ข้าวกล้าออกรวงใหม่ของท่านก็เช่นเดียวกัน ควรจะถวายแด่พระสงฆ์ ขอให้ท่านจงตั้งจิตทำบุญเป็นสังฆทาน มุ่งไปในหมู่สงฆ์ แล้วนิมนต์พระภิกษุทั้งหลายไปสู่เรือนของท่าน เพื่อถวายไทยธรรมที่จัดตกแต่งอย่างดี แด่เนื้อนาบุญเหล่านั้นเถิด จากนั้นชาวนาก็นิมนต์ภิกษุไปที่บ้าน ตั้งใจถวายทานแด่ภิกษุสงฆ์นั้น เมื่อละโลกไปแล้ว ด้วยผลบุญนี้ทำให้ชาวนาได้บังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีวิมานทองสวยงามผุดผ่อง สูงหกสิบโยชน์ กว้างสามสิบโยชน์ เทพบุตรนั้นได้เสวยทิพย์สมบัติอันโอฬาร ทั้งได้ครองราชสมบัติเทวโลก สามพันห้าร้อย ครั้ง เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ห้าร้อย ครั้ง และเป็นพระราชาในเมืองมนุษย์อีกนับครั้งไม่ถ้วน ทั้งนี้ด้วยเหตุผลด้วยการจัดสรรบุญที่จัดข้าวใหม่ออกรวงใหม่แด่พระสงฆ์นั่นเอง ในระหว่างการเวียนว่ายตายเกิด ท่องเที่ยวไปในวัฏจักรสงสาร ท่านได้รับอานิสงส์อีกมากมาย ที่เกิดจากการถวายข้าวใหม่ ด้วยจิตการเลื่อมใส คือได้ทรัพย์มากมายจนนับไม่ถ้วน ไม่ได้มียานพาหนะใช้สอย เพียงอย่างเดียว แต่มีมากมายจนนับไม่ถ้วน อาทิเช่น ช้าง ม้า วอ คานหาม ได้สิ่งของใหม่ๆ เช่น ข้าวใหม่ ผ้าใหม่ ผลไม้ใหม่ อาหารใหม่ๆ ที่มีรสเลิศ ได้ผ้าต่างๆมากมาย เช่นผ้าไหม ผ้าขนสัตว์ ผ้าฝ้าย มีบริวารรับใช้ทั้งหญิงและชาย ไม่มีโรค ไม่มีความเดือดร้อน หรือสิ่งไม่ดีมาเบียดเบียน ไม่มีความทุกข์ใจเลย มีแต่คนเตรียมความสุขไว้รอพร้อมสรรพ และมักจะได้ยินคำว่าขอเชิญบริโภคสิ่งนั้นสิ่งนี้ หรือคือเชิญนอนในที่สบาย ที่นอนอันหนานุ่ม มีคนตระเตรียมไว้รอเสมอ แม้ในชาติสุดท้าย บุญนี้ก็คอยส่งผลให้ท่าน ได้แต่สิ่งที่น่าพอใจอยู่เสมอ และเมื่อได้ออกบวชเป็นภิกษุแล้ว ท่านจะมีวาสนา พระสุจินติเถระ คือผู้มีความคิดดี ครั้นบำเพ็ญเพียรจนบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านได้ย้อนระลึกถึงบุญที่ได้ทำ เล่าถึงอานิสงส์ของท่านนี้ว่า การที่เราได้แบ่งข้าวสารออกเป็นวงใหม่ ถวายแด่หมู่สงฆ์ผู้ประเสริฐ เราย่อมได้อานิสงส์แปดประการ อันสมควรได้แก่คือ หนึ่ง ทำให้มีผิวพรรณผุดผ่อง สอง ทำให้มียศ สาม ทำให้มีโภคทรัพย์มากมาย ที่ใครลักไปมิได้ สี่ มีข้าวปลาอาหารมากมายรออยู่ทุกเมื่อ ห้า มีมิตรและบริวารที่ไม่แตกแยกร้าวรานกันในทุกเมื่อ หก สัตว์บนผืนแผ่นดินล้วนต่างมีความยำเกรง เจ็ด เมื่อได้บวชแล้วมักจะได้รับไทยธรรมก่อนพระรูปอื่นเสมอ แปด นับแต่แสนกัปนั้นขึ้นต้นมา ด้วยผลทานนั้นทำให้เราไม่ต้องตกทุติยภูมิอีกต่อไป นึกถึงพระก่อนตนเองเสมอ จึงจะได้เห็นว่าเป็นธรรมเนียมที่ดีงามของชาวพุทธว่าจะต้องคัดสรรแบ่งของถวายสงฆ์ก่อนที่ตนจะนำไปบริโภค เรียกง่ายๆ คือนึกถึงพระก่อนนึกถึงตนเอง และเวลาเลือกของจะเลือกถวายพระนั้น ก็จะเลือกแต่ส่วนที่ดีประณีตที่สุด แสดงถึงน้ำใจอันงดงาม และรู้หลักการทำบุญที่ถูกต้องว่าการถวายทานที่ประณีตดีเลิศพิถีพิถันเช่นใด ก็ย่อมทำให้ผู้ถวายได้แต่ของที่ประณีตพิถีพิถันเช่นนั้น อานิสงส์การถวายรองเท้า รองเท้าเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญช่วยให้เดินทางสะดวกขึ้น เป็นดังยานพาหนะหนึ่งที่สามารถพาผู้สวมใส่ไปยังสถานที่ต่างๆได้อย่างราบรื่นและปลอดภัยจากหนามหรือของมีคมที่จะทำอันตรายต่อฝ่าเท้า ฉะนั้น การให้รองเท้าจึงชื่อว่าเป็นการให้ยานพาหนะเช่นกัน ดังนั้นเรื่องราวของผู้มีบุญกาลก่อน คือพระปฏิทายกะเถระ ผู้ถวายรองเท้าอย่างดีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ ในยุคสมัยของพระพุทธเจ้า พระเจ้ามีนามว่า อโนมทัสสี ท่านบังเกิดเป็นบุตร กุลบุตรของตระกูลหนึ่ง วันหนึ่ง ท่านสวมรองเท้าอย่างดีเดินออกไปนอกบ้าน เห็นพระอโนมทัสสีพุทธเจ้า ก็เกิดจิตเลื่อมใส และมองเห็นว่าทรงกำลังลำบากพระวรกายในขณะเสด็จดำเนินด้วยพระบาทเปล่า จึงรีบถอดรองเท้าแล้วนำไปวางใกล้ๆพระบาทของพระพุทธองค์ เพื่อเป็นการฉลองศรัทธา พระผู้มีพระภาคเจ้ารับรองเท้ามาสวมใส่ จากนั้น ตรัสอานิสงส์การถวายรองเท้าว่า ผู้ใดใส่ถวายรองเท้าแก่เราด้วยมือทั้งสองของตน ผู้นั้นจะเข้าถึงความสุข และจะได้เสวยราชสมบัติในเทวโลก ห้าสิบห้า ครั้ง เขาจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ หนึ่งพัน ครั้ง และจะได้เป็นพระราชาในโลกมนุษย์นานจนคณานับมิได้ หลังได้รับพุทธพยากรณ์แล้ว ท่านก็ตั้งใจสะสมบุญต่างๆเรื่อยมาด้วยความปลื้มปิติในบุญ จนเมื่อลาจากภพนั้นแล้ว เพียงผลบุญจากการถวายรองเท้านี้ ท่านได้บังเกิดอยู่ในสุคติภูมิเท่านั้น ไม่ต้องไปตกทุกข์ได้ยากในทุติยภูมิเลย นอกจากนี้ ระหว่างที่เวียนว่ายตายเกิดยังได้อานิสงส์อื่นๆอีกมากมาย ได้แก่เป็นผู้มีปัญญามาก สอง ได้ยานพาหนะวิเศษเหมือนกับยานพาหนะทิพย์ของเทวดา สาม มีปราสาท วอ ช้าง พาหนะ ที่ตกแต่งประดับประดาวิจิตรสวยงามมาก อีกทั้งมีรถเทียบม้า อาชาไนย เกิดขึ้นกับท่านตลอดเวลา จนในชาติสุดท้ายเมื่อจะออกจาก การบวช ออกผนวช โดยมี รถเป็นพาหนะในการเดินทาง ทำให้ท่านไปบวช ได้อย่างสะดวก ขณะที่กำลังปลงผม ท่านทำใจหยุดนิ่งควบคู่ไปด้วย พอปลงผมเสร็จก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ทันที พาหนะ นำไปสู่ที่หมาย รองเท้าจัดว่าเป็นยานชนิดหนึ่ง เป็นวัตถุที่ทำให้เดินทางสะดวก ราบรื่นปลอดภัย ดังนั้นการให้รองเท้าก็เชื่อว่าให้ยานสำหรับรองเท้าที่จะนำถวายแด่เนื้อนาบุญ ควรเลือกดูให้เหมาะสมกับพระ และจะต้องถูกสุขลักษณะด้วย เพราะจะเกิดประโยชน์มากในการใช้สอย และเกิดบุญมากมายแก่ผู้ถวาย จะส่งผลให้มีสุขภาพเท้าที่ดี และมีลักษณะเท้าที่งดงามอีกด้วย อานิสงส์หลักของการให้ยานพาหนะ ย่อมมีย่อมทำให้เป็นพาหนะเดินทางดังใจปรารถนา จะไปทางบก ทางน้ำ หรือทางอากาศ ก็สะดวกราบรื่นปลอดภัย ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ มีความสุขในการเดินทาง บุญจากการให้ยานพาหนะนี้ ยังทำให้เดินทางในวัฏสงสาร สะดวกราบรื่นปลอดภัย จนกว่าจะถึงเวลาพระนิพพานอันเป็นที่หมายปลอดภัยของพวกเราทั้งมวลมนุษยชาติอีกด้วย สาธุ